หนึ่งมาแล้วเว้ยเออนั่นแหละเป็นไงพลทหารน้อยมึงดูอย่างพวกกู <laughs> ไอ้เหี้ยของไม่เต็มอ่ะ
ผมปนได้ไหมครับผม
นี่เลย เออทหารใหม่รายงานตัวไว้ มึงต้องเออมึงกดแท็บแล้วก็เลื่อนไปตรงที่มันเป็นธงอ่ะแล้วเลื่อนไปจุดสีฟ้ากดคลิกหนึ่งครั้งที่จุดสีฟ้า
ครั้งที่จุดสีฟ้า
เออนั่นแหละอ่าอันนี้คือกลุ่มอันนี้คือทีมเราทีมเรา
ทีมโอ้
ในเกมเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณห้าทีม จะมีทีมเอ่อส้มเขียวน้ำเงินเหลืองแดง จะมีอยู่ห้าทีมนี้ ซึ่งเซิร์ฟนี้แม่งเล่นกันได้
ปิตึม อันนี้อะไรอันนี้ท่ามีท่าด้วย
ยี่สิบคนเลย มันมีท่ามันมีท่าเอ้ยเคารพดิเคารพดิกูกูเป็นจ่าเลยนะเว้ย
ทำไมหน้ากูเบะจังวะ
ไอ้มิกมันเป็นเออ เออ อ๋ออ๋อ
เออ
ไอ้ไอ้
อ๋อ
เออไปไปไปมิกมิกเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงหมู่บ้านนะ ไปตรงหมู่บ้านอ่ะ
Six hours later.
จากนี้เลยรอไฟเขียวรอไฟเขียวรอประตูเปิดประตูเปิดแล้วรอไฟเขียวถึงจะออกได้ไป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  เพื่อนไปเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยกูกดลงไปได้
เอาเพื่อน กด F
อ๋อ shit
เออนั่นแหละ เออ มันกด F ครั้งเดียว
go go go
เออไปเว้ยมันต้องมาด้านข้างเดี๋ยวพวกแม่งรู้ คือเกมเนี้ยไอ้ ไอ้เกมเนี้ยมึงระวังเสียงนะเว้ยคือแบบถ้ามึงเดินมึงวิ่งเข้าไปใกล้ๆมอนอ่ะแม่งรู้ตัวนะเว้ยว่า ว่ามึงกำลังเดินหรือทำอะไรอยู่อ่ะแล้วพวกไม้มันก็จะพยายามเข้าไปเพราะมันมีเสียงแล้วเสียงแม่งดัง มอนมันจะรู้ ตอนนี้เราเข้าเข้าใกล้เขตศัตรูมากแล้วเพราะฉะนั้นระวังตัวด้วยนะพลทหารใหม่อย่าตายซะก่อนนะ
ทราบครับท่าน
มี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 มานี่มีมานี่ เอามามันมันน่าจะเห็นยาก
สี
เออมันไม่ยากไอ้เชี่ยไม่ง่ายมันง่ายกว่านั้น
กดสีนี่มันคืออะไรอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน หาใหม่ระวังนะกดกดซีกดซีย่อกดซีย่อ กดเล็กมานอนเออนั่นแหละนั่นแหละ อันนั้นมันเห็นเราง่ายมันยัง เอ้ยมิกมิกขึ้นไปมิกมิกขึ้นไปหน่อยมิก มีคนอยู่คนเดียว บนป้อมบนป้อมมิก เอาคนบนป้อมให้หน่อย สาม สองหนึ่งเอา เออ เออสวยงาม
อันนี้พวกมึงใส่เก็บเสียงเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเค อ่าใช่อันนี้คือเก็บเสียงเห็นไหมเห็นไหมเก็บเสียง
อ๋อ
เออเนี่ยเก็บเสียง เสียงก็คือมันจะนั่นแหละตามชื่อเก็บเสียง ไม่ได้ยินตอนนี้มันรู้มันเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วนะว่า เรามา จะใช่ ย่องย่องย่องเข้าไปย่องย่องเข้าไป ลองด้วยลองด้วยทหารใหม่เฮ้ยนี่มันรู้มันรู้ซ้ายมือซ้ายมือ กำลังเดินมากำลังเดิน ระวังตัวไว้ มันจะมาหาเราเออมันยิงมันยิง มีการยิงมีการยิงยิงกลับตัวเร็วมันยิงกลับตัวมัน หมดกระสุนหมด อีกลงข้างล่างลงลงข้างล่างเร็วเร็วเร็วทหารใหม่มาลงลงข้างล่างเร็ว
เล็บเซฟเล็บเซฟ
ลงลงลง ตรงประตูระวังเจียเจีย ไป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 เข้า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  พวกกูนี่ระดับหน่วยรบพิเศษเลยนะไหม
อุ้ยอุ้ย
เใส่ก๋วยเตี๋ยว มาข้างหน้า
นี่ตัวประกันเหรอ
อ่ะไอ้ไอ้คนที่ยืน ยืนแล้วก็ชูมือขึ้นนั่นคือตัวประกันด้วย ระบุมาเพื่อเอาตัวประกันแต่ต้องดูก่อนว่าตัวประกันมันมีกี่ตัว รอซ้ายขวานะกด E กับ Q เพื่อเป็นการดึงโลกหน้า เออเอออันนั้นคือตัวประกันนะสามารถกดกดที่ F กด F ที่ตัวประกันเพื่อทำการเรียกเรียกมันมา มิกลองมิกลองห้องนั้นมีเยอะเปล่ามิกมิกอย่าไปเร็วมิกอย่าไปเร็ว รอทหารใหม่ได้ทหารใหม่แม่งตามไม่ทัน เออ เออ ไปไหนหมดแล้วมิก นู่นนู่นอยู่นู้นอยู่นู้นรอพอรอพอ แล้วไปแล้วไปแล้ว มันจะออกดู cover ดีๆเลย มาแล้วถึงเมื่อ
อันนี้เราต้องรักษาตัวประกันให้ดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ตัวประกันมีอีกสองคน เดี๋ยวกูไปหยิบรอแป๊บ เออ มึงอยากได้เงินเยอะมึงก็ต้องเอาเอาตัวประกันมาให้ได้มากที่สุด ได้มั้ง
อืมโอเค
เดี๋ยวนะ เอ ไอ เกมแม่งกระจอกมากเลย นี่ เอ ไอ เออนั่นแหละ เออมิกมิกไปไปหยิบไปเอาฮอมาจอดไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ฐานทัพตรงนี้เราเคลียร์ละ
เฮ้ย เอ ไอ มึนอะไร
เอ ไอ แม่งก็เป็นอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดูหนักขึ้น
ลองนะเว้ย ข้างๆแม่งมีนะเว้ยลองนะ คนหนึ่งแม่งยังมาไม่ได้เลยวะ เดินมาเดินมาเดินมา
ตัวประกันโคตรเอ๋อเลย
เออเกมมอนเกมนี้แม่งกระจอก
เดินมึนมาก นั่งลงเลยนั่งลง
เออ มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว บินถอยหลังเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงหอ
เออเดี๋ยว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 เคลียร์ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เออเคลียร์ ไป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 นั่ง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 
ฟอเฟีย
ไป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  let's go let's go
ไปไป
A few moments later.
โหลดเอาอ๋อนี่ไง
เออมึงมึงลองกดมั่วๆดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เองอะ
One hour later.
เราพอเราถึงละ
ก่อนโอเค
จากสิบเอกส่วนนี้ก็เป็น สิบโท ส่วนตอนของมึงตอนนี้ยังเป็นพลทหารอยู่เว้ย ต้องระวังนะเว้ย มันยังมันยังไม่มีที่เก็บเสียงอ่ะมึงอย่าเพิ่งยิงนะเว้ย
โอเค
ไม่งั้นอ่ะภารกิจเราเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มมันเว้ย ก่อนอื่นก็คือเราเนี่ย ต้องดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เราพยายามอย่าเข้าไปตรงที่มันมีแสงไฟ ข้างในมีคน มาก็คนหนึ่ง ได้เออเรียบร้อย เอาคนหนึ่ง ระวังตัวให้ดีเราตัวให้ดี นี่คือเรามาแบบว่าไม่มีใครรู้ นี่มีใครบ้างมิไอ้มึงเอามึงเอาอะไรมาที่สี่ศูนย์มะ นี่โล่งตรงเลยโล่ง เดินได้เดินได้ แต่เขาเข้าไป
ข้างล่างเต็มเลย
ไอเลเซอร์เลเซอร์ night vision นะ เลเซอร์อินฟราเรด โอเค เอ่อตรงนู้นตรงนู้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนู้นหน่อย ไอโดมมึงเห็นเลเซอร์อินฟราเรดพวกพวกเราปะ
เห็น
เอออันนี้มันเป็นการ mark จุดเลยนะเว้ยเลเซอร์พวกเนี้ย ตรงนู้นตรงนู้นนี่ เอาตรงนู้นแต่เดี๋ยวพี่ต้องจัดการเองมึงไม่ใช้ sniper มา ไปยัง ตาย เหรอวะ ตายแล้วเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ได้คิวอ่ะมีข่าวใช่ไหม
ตายแล้ว
ดูขอบขอบ เออ ข้างล่างมีข้างล่างมีกี่ตัว ที่เห็นก็น่าจะมีตัวเดียวสองตัว ในเหมืองอีกน่าจะเยอะ มีกับโดไปขอบตรงนั้นนะ เดี๋ยวกูจะอยู่เดี๋ยวกูจะคอยดูอยู่ที่ มิกมิกเดินมิกมิกไปตามขอบขอบไป นี่ตรงนี้ตรงนี้โดโดโดไปไหน นี่
นะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้เออแต่กับไอ้มิกอ่ะเฮ้ยมึงมาทางนู้นเฮ้ยอย่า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 ลงอย่างนั้นที่เหลือตาย
ไม่ตาย
จะเจ็บปะน่ะ
ไม่เจ็บเลย
จะเจ็บเปล่า ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บ
ดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวกูจะอยู่ข้างบนให้คอยดูว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า ตัวข้างบนเคลียร์เลยเหรอไม่มีสักตัว ยิงยิงไฟเพื่อต้องการทำให้มันมืดได้นะยิงไฟแตกได้นะ ไฟอ่ะ กูอยู่ในจุดที่สามารถ support พวกมึงได้ละ ค่อยเดิน ไปไหม เออนั่นแหละยิงไฟยิงไฟ เดี๋ยวกันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปด้วยเดี๋ยวกูไปด้วย อ่า ด้านล่างเลยได้ไหม มิกมิกต้องฝั่งนู้นมิกนี่ต้องต้องมาลงลงตรงนี้ เอ ช่วยนะ อ่าโดโดเดินดีๆหน่อยเดินดีๆหน่อย ลองล่วงเชียลองตายยัง ตกตายตรงนี้ก็เป็นร้อยคนละ เห็นเห็นเห็นศัตรูบ้างเห็นศัตรูบ้าง มันมันจะรู้ หรือเปล่าวะยัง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 นี่ยังนี่ โดไอโดโดโดมานี่โดนี่เห็นเห็นตรงที่เลเซอร์ว่ามีจะเพิ่งยิงนะ ลองลองยิงนี่ตอนนั้นอะ ยิงที่หัวด้วย
ไหนวะ
เออตอนนั้นเห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วแล้ว
อืมลองยิงนี่ ขอแบบแน่นๆอ่ะ
แต่กูมีเสียงไม่ใช่เหรอ
เออมีเสียงก็ไม่เป็นไรพวกกูอยู่อันนี้มันอยู่ในที่ที่มืดมันมันไม่รู้ เออ อ่ะไม่มีตัวอะไรรู้เลยอ่ะ ดีว่ะ มิกไปถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าเหมืองเลยจ้ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเก็บตัวหลงก่อน การแม่งเลยกำลังเสริมมาชิบหายกันหมดแน่เออมิกเก็บตัวหลงไป อันโดมา ตามมา
ได้มาแล้ว
คุ้มกันให้ด้วย โต
โอเค
มีมีคนมีคนโดจัดการ จัดการเลย
ไปเลย
เออเอาให้ตายเอาให้ตาย
ไม่ตาย
แต่มีมีมีไม่ต้องยิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝึกทหารใหม่ ตายตายละ เออมีคนมีคนนึงยิงมันยิงมัน ทหารใหม่ทหารใหม่ยิงเร็วๆจะตายเนี่ย
เรียบร้อย
มันมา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 เออตายตาย ก็แถบเพิ่งอยู่ได้นะก็แถบเพิ่งอยู่ได้นะ
เรียกกูยังไม่ลดเลย
ใช่เพราะว่ากูบังให้พวกมึงหมดละ ลองนะเว้ยลองนะเว้ย ทางนี้มาทางนี้ โดโดโดมาทางนี้ เคลียร์ซ้าย ซ้ายมาซ้ายมา จะแตก ยิงยิงจะเพิ่งยิงเออเออโดโดตามมาติดๆนะเว้ย จะกด night vision โอเค นี่ก็เคลียร์ละ เดี๋ยวด้านล่างดูด้านล่างได้ อ่า ด้านล่างมีใครเปล่าถ้าถ้ามีก็ยิงได้เลย
ขวา
โอ้มันยิงมันยิงมันยิง ให้ตายเออนั่นแหละ เล็งที่หัว อันนี้มีใครไหม เออเออมีแสงสว่าง นะอันนี้คือทางอะไร ทางอะไร เคลียร์อ๋อเคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ โอ๊ต
ซ้ายเคลียร์
มีมีมีศัตรูมีศัตรู ใช่ไม่ใช่ อืม พลเมืองเป็นพลเมือง เปล่าวะตายยังอะ
อะไรมันนิ่งอย่าง อ๋อ
อ๋อเฮ้ยพลเมืองเว้ย
คนละเมือง
เอาไปหยิบเก็บมาเลยเก็บมาเลย นี้นี่ลิฟต์น่าจะ น่าจะบักอยู่ ลิฟต์น่าจะบักไปเถอะไป ลิฟต์แม่งมาทำงานลิฟต์น่าจะพัง แล้วไอ้กดไฟ ไปทางนู้น ไฟคนคุมน้อยอย่างวะ แล้วเหมือนเราวะ เอ้ยโดโดโดนั่นอีกคนนึงนั่นอีกคนนึง
ไหนไอ้เชี่ยคนบังไอ้เหี้ย
มาตรงนั้น แล้วก็คนอ่ะคนอ่ะเป็นคน เออ เก็บมาไปเก็บมาเงินจะได้เยอะๆบ้านจะได้รวย
เสียงอะไร
คนเนี่ยคน ตรงนี้นะตรงนี้เป็นเป็นอะไรอ่ะเอ้ยไม่เคยมาเลย
เอ้ยข้างบนมีคนหนึ่งเอ้ย
อะไรเพื่อน
เฮ้ยทำไมกูกดยิงไม่ได้วะ
กระสุนหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังอยู่ในรังเพลิงอยู่มันยังอยู่ในแมกกาซีน
มึงกด บี ดิกด บี อ่ะมันเป็นกระสุนแล้วไม่สีแดง คนข้างบนข้างบน แตกแตก เราต้องรีบออกจากที่นี่ เร็วที่สุด เอ็กเอาฮอมารับยัง ไป
มันคืออะไรอ่ะ ห้ามลั่นไกเหรอกดบี
เกมนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นน่าเป็นเกมยิงปืน roleplay นี่น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งใน Roblox อะ
อืม
เอ้าเชี่ยทางตัน
ชิต
เอ้ยทางตันกลับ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 เฮ้ยกูพาหลง
เอ้ยเอ้ยอย่าบังอย่าบัง
เอ้ยนี่นี่ตอนนี้ตอนนี้ เจอละอุโมงค์แม่งเยอะไปหมดเลย แล้วคนพี่นี่หลงตายห่าเลยเนี่ย ตรงนี้อะไรตรงนี้ ตรงนี้อะไรวะ ลิฟต์หรอ
ที่มัน
ลิฟต์โอเค กลับเลยครับผมลิฟต์แม่งใช้งานไม่ได้ เอ้าไอ้ไอโดเดี๋ยวเราวนมาที่เดิมก็คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ เราต้องไปทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
เราเราต้องตรงไปเราต้องตรงไปไอ้ทหารแม่งหลงแล้วไง
ใช่ คนงงอ่ะ เดี๋ยวขวา เดี๋ยวขวาไม่ใช่เพื่อน
แล้ว เราก็เพิ่งไปมาเมื่อกี้ไม่เหรอขวาแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ นี่เอ๊ะ เออเนี่ยตรงเนี้ยถูกแล้ว
อืม
ใช่แล้วเรามาทางนี้ แล้วเราก็มาจบที่เดิม
เอาชิดและเอ็นพีซีหายไปไหน
อ้าววะไม่ใช่ดิอันนี้อันนี้ทางใหม่ เดี๋ยวเดินมันก็เดินตามมาแล้วยังอยู่อยู่หลังมึง
ไม่ใช่กูกูพามาตั้งสองสามตัว ไม่เหลือตัวเดียวแล้ว
เออวะมันไปไหนหมดวะช่างมันเถอะ เนี่ยเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ เจ็บแล้วนี่ แล้วนี่ เดินมาเดินมาสี่คนสี่คนครบไหมครบไหม
มึงอย่าตกไหนพวก เอ็น พี ซี
อืมอืมมันไม่ตกหรอก
มันจะดันกูตกเนี่ยกูจะไม่ตกหรอก
ไปทางนู้นเนี่ยทางนี้ทางนี้เร็วกว่า โอ้ รอหน่อยมันมีพวกหมอมุมอยู่อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี บังกู
มันต้องเดินให้เร็วกว่า เอ็น พี ซี เว้ย เนี่ยคือฐานเราฐานนี้คือเรายึดได้ใช่ไหมได้ยินเสียงฮอโอเคได้เจอมิกละ อ๋อโอ้โหแม่งจอดตรงนี้ ไปไปนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เอารอคนรอคน รอคนไปละหนึ่งสองสามคนเอง
ขึ้นมาเสีย
เอาหาไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยนี่ไงสองคนเองสองคน เออ
เก๋ไปเลย
โอเคครบแล้วไป ลองลองลอง มิกไปทางขวามิกมิกไปไปไปหมอมุมทางขวามิก
ฉีดเยอะ
อยู่ทางขวามันอยู่ในพุ่มหาไม่เจอมีจัดการละระวังเลยโอ้ยทางกูเยอะมากเลยช่วยด้วย
ทางนี้เอ้ยทางนี้ก็เยอะ
โอ้ยเชื่อเลยกูเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมาก
แตกหนึ่งนั้นศพเลยเนี่ยศพ
โอ้มาโอ้มาทางกูมาทางกูเอาลงมาไปทางมึงแล้วโด
เคลียร์
เอ็งมิอย่าไปไกลมิตายเดี๋ยวช่วยกันช่วยเหลือไม่ได้มันต้องอยู่ใกล้ๆพี่เอออยู่ตรงนี้ก็ได้บ้านหลังนี้โดเข้าไปชาร์จบ้านหลังนี้เลยโอ้อยู่นี่ให้เออมีใครไหมลองดูดีๆด้วยดูซ้ายขวาหน้าหลังมึงซูมเป็น first person ได้นะ
มีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีอะไรเนี่ย
มิกมิกมานี่มิกมานี่
เคลียร์บ้านนี้เคลียร์
เออมันมีคนกำลังไปทางนี้
มีอะไรชิดปืนบอก
โอ้ยมอนแม่งยิงทะลุ
เฮ้ย
แต่พอจะตาย
ตัวหนึ่ง
มิกมิกช่วยช่วยโดน
เฮ้ยแตก
กระสุนไปทั้งหมดละสิบหกนัดสุดท้าย
กูเจ็บกูเจ็บ
ยากูก็จะหมดไปชาบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังนี้เคลียร์
โอเคฮิว
บ้านหลังนี้ตันเหลือกระสุนสิบสามนัด มันกำลังวิ่งไปทางมึงอะ ลองนะเว้ย โอ้ยตัวนี้มีถังระเบิด
นี่อะไรเนี่ยมันคืออะไร เอฟ โอ บี อะไรนะ The Intel of at the เอฟ โอ บี Equation ภารกิจเนี่ย ที่ เอ็ม พี ซี กูติด มันโง่จริงๆเลย
ไปเอาฮอมาได้เลยนั่นแหละสวยงาม
เออ
อันนี้เราก็เคลียร์ได้อีกหนึ่งฐานละ
เฮ้ยใคร ใครอะมึงยิงเหรอ
กูเองกูยิง เฮ้ยนี่ไม่ใช่กูละ
เฮ้ย
ข้ามายิงมา กำลังเสริมกำลังเสริม
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปหมด หมดยัง หมดแล้วหมดแล้วไปเลย
โอ้เชี่ยในฮอในฮอ เออเออกำลังกำลังไปเลยไปเลยไปเลย
เอาเลยครับแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม
เออเนี่ยต้องอย่าง นี้เอ
blackhawk Mission นะครับก็ในคลิปนี้ก็เฮ้ย
อจุดสว่างไปปะวะ
นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายผม
อ๋อ